อีสานบ้านเฮางานยังกระจางหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญตั้งไปกระจางหมอลำไปแต่ว่าโตคำแต่เป็นไฟสองฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน ไฟสองไฟแบบแบบ สองไฟแบบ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 สองฟ้าแบบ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 สองฟ้าแบบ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  ใจเวลารอพลนะคะประจำมาเต้นนานผู้ใดบอกมาเช็คอินอยากเจ้าที่บอกมาเที่ยวงานเด็กแค่บำรุงความมั่นใจสถานอยู่ในเพจหมู่ดูเอาให้พลาดใดเนาะมีงานแจกไปเจอกันเราเป็นสถานอยู่บ้านจะมองแต่สัวลุกขึ้นมาซ้ายขึ้นมา นั่งอยู่ก็ยกได้นะคะ
ซ้ายจ้ะแม่จ๋า
ข้างขวากำหลวมๆ แข่งกับสตรีเลยพี่จูนบอกสะกิดมา ร้อยเอ็ดก็คงไม่ธรรมดานะคะแต่ว่ายังไงก็คงไม่สู้สารคาม คนคอยท่าเขาหลงมนเดิมคนคอยท่าเขาหลงมนเดิมพี่ก็ยังไงไม่ดีก็สออายสมาเหมือนนางมาโดนนานจังนั้นสั่งว่าเป็นคุณลมและพวกนำสาวสาวได้บ้างก็ดีกันน้องพี่สาวได้บ้างก็ดีกันน้องพี่สมบุญสมพี่ก็สออายบ่นางหรือจะตั้งใจเวียนเฮือนยามมาเป็นพวกน้ำสออาย คนใจเราอ่อนที่อ่อน อ่อนสอนละอ่อนที่อ่อนที่ สักสายไล่มาแค่พี่ สักสายไล่มาแค่พี่ จังเป็นอายสีหวานดีแท้นอ สองเอ้ยน้องลงบนสีเจ้า อยากได้งามเขามาเป็นเจ้าของแท้
และนี่คือบรรยากาศงานคอนเสิร์ตล่าสุดของซ้อแอนแอนอรดี อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดงานกาชาดหลังจากที่มื้อวานนี้ซ้อแอนในช่วงของกลางวันเดินทางมาอยู่สารคาม มาไหว้ศพคุณยายสวยแล้วในช่วงเย็นๆก็ร่วมฟัง สวดพระอภิธรรมนำแล้วก็ก่อนสิเดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ดนี่คือบรรยากาศหยิบมาฝากเด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนคลับซ้อแอนให้ได้เบิ่งให้ได้ชมมาอัปเดตกันมื้อนี้สองงานเด้อมื้อนี้สองงานนะครับมื้อนี้มื้อนี้สองงานซ้อแอนช่วงยามเว้นนี่อยู่อุดรตกกลางคืนมาอยู่ขอนแก่น